ครับสวัสดีครับ วันนี้ลุงต้นจะมาทำคอนเทนต์ที่ร้านนะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่า welcome to อร๊อร่อยนะครับ นี่นะครับเป็นลูกค้าตอนเช้าเข้ามาประมาณเกือบ สามสิบ คน เข้ามาตอนสองโมงเช้านะครับ เป็นรอบเช้า
Hello, welcome welcome to our restaurant สวัสดีครับ
วันหนึ่งเนี่ย maximum ของต้นเนี่ยจะรับได้ สี่ รอบคือสองโมงเช้า สิบโมงเช้า บ่ายสองแล้วก็บ่ายสี่โมงเย็นลุงต้นก็แปร่แปร่แล้วล่ะครับ
Hello, welcome.
ครับ ตอน นี้
Uh, I uh, like
น้องเขาก็จะมา
for the
present ให้รู้ว่าเชฟเป็น ใครนะครับ
the you can tell for the
ก็เรียกลุงต้น มาให้ลูกค้าดูนะ
delicious.
ครับ
You can say อร่อย in Thai อร่อย and you can say very delicious. You can say อร่อยอร่อย for for her for him here.
ซึ่งน้อง คนนี้น่ารักมากมายมหาศาล บานตะไทย
Yeah, like
Thank you very much.
น่ารักมากครับ
อร่อยอร่อย
และเก่งทีเดียว
Yeah, like a uh like a video.
ขอบคุณมากครับที่ได้รับชมร้านลุงต้น